งานคาถาทุกบทนี้ให้มันหมดฉบับเดี๋ยวกูจะซับให้เป็นศพ ศพโศกสัน
เฮ้ย
ร้องเฮียอะไรไม่เป็นคนแล้ว
โอ้โห
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
โกรธจัดร้องลิ้นพันไปหมดเลย
งานคาถาทุกบทนี่ให้มันหมดฉบับประเดี๋ยวกูจะสับให้เป็นศพ
ยังไม่ยอมอีกเนาะ
เรียกวิญญาณผีทุกที่ทุกภพ
ท่านหลวงระวังตัว
มึงต้องกลายเป็นศพโศกสัน
อย่านะพี่ยังอ่ะ
เรียกวิญญาณสินทุที่อยู่พัดทินเรียกวิญญาณศักดิ์นรินทร์ดาวลายให้เยอะ
โอ้
โอ้
โอ้โห เออเนี่ยมาตอนขามากูก็เห็นอยู่ข้างทางรับลิ้นไปแบบเงี้ย
หมาหมาใช่ไหม
ตัวเฮียสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เรียกวิญญาณสินทุที่อยู่พัดทินเรียกวิญญาณศักดิ์นรินทร์ดาวร้ายเรียกเพชรเกษมนิกแนมใสๆนี่ชายบอยร่างใสโศกสัน
ชายบอยไม่เรียกเหรอ มณีแดงแล้วไม่เรียกเหรอ
พอแล้วมั้ง
เรียกมณีแดงด้วยเป็นโกงต้องเรียกครูบาอาจารย์เข้าร่าง
เรียก เรียกนี่ได้เลยขวัญเลิศขวัญเลิศ
ยังไม่ตาย
นี่ขวัญเลิศเทพเฮ้ยยังเดี๋ยวด่ากูตายเลย
ยังอยู่
นี่ฟังคำปาใสกันสั้นๆปลุกหนุมานวิญญาณสมิง
เฮ้ย
เฮ้ย
พลงระวังนะพี่ยังค่ะโอ้โห
ราชันระวังตัว
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้โหโอ้โห
โดดโดดโอ้เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา นี่ไง
แม่เตียงสูงจังเลยปวดขาแม่ปวดขา
โอ้
ปวดขาเฉยๆ
คุณนึกว่าจังไรเจ้าหัวข้ามอีกแล้ว
ปลุกหนุมานน่ะวิญญาณสมิง คว้ามีด
ระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
ระวัง
ระวังนะพี่ยังค่ะองค์ปิ่นสุวรรณ โอ้ไม่ยอม
คว้ามีด แล้วก็วิ่งหนีมัน
เอ้า
ฝากไว้ก่อน
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยจุ๊บ